น้ำเป็นของปลา ฟ้าเป็นของนก
ทุ่งหญ้าเลี้ยงวัวและภูเขาเป็นของข้า
มวกเหล็กสระบุร
มวกเหล็กสระบุรี
ี
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
วัวลูก
วัวแม่ วัวแม่
วัวลูก
วัวแม่ลูกคู่นี้ต้อง
อยู่ด้วยกัน
เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัวนม ไทยเดนมาร์กที่มวกเหล็กจังหวัด
สระบุรี
แม้วันเวลาจะผันผ่านไปนะครับ แต่เป็นการผันผ่าน เป็นห่วงของการพัฒนา จากอดีตสู่ปัจจุบัน และอนาคตจะต้องดีกว่านี้ใช่ไหมครับรองครับ
ใช่ครับ
ครับเดินชมกันนิดนะฮะ
ครับ
ลองพูดถึง แนวทาง อะไรนะฮะฟาร์มประสิทธิภาพสูงที่เราพัฒนาขึ้นมาเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วฮะ
ครับ อันนี้ที่เราเห็นก็คือไทยเดนมาร์ก Smart Dairy Farm
ครับ
หรือฟาร์มโคนมประสิทธิภาพสูงของอสค ซึ่งเราเพิ่งก่อสร้างเสร็จนะครับ
อืม
วัวเพิ่งเข้ามาได้สักเดือน 2 เดือนนี้
ครับ
จำนวนประมาณ100 ตัวนะครับ
อืม
ซึ่งในฟาร์ม Smart Dairy Farm เราก็มีการนำเทคโนโลยีการจัดการเข้ามาใช้
อืม ครับ
นะครับโรงเรือนก็จะค่อนข้างจะเย็นสบายมีพัดลมยักษ์ด้วย
อ๋อ
เพื่อให้อากาศวัวเย็นสบาย
โปร่ง
ในขณะเดียวกันในเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์
อ่า
ในการ ดูแลสุขภาพโคนม
ตรงไหนฮะ
เซ็นเซอร์ที่มีใช้เราใช้ 2 ตัวเลยนะครับ
ครับ
เป็นเทคโนโลยีจากอิสราเอลก็คือตรงข้อเท้า
อ่า
ที่ข้อเท้านะครับ
ข้อเท้าเหรอฮะ ไหนฮะ
เมื่อกี้มีตัวหนึ่งที่ข้อเท้า
เดี๋ยวนะฮะ เราติดไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น tag เซ็นเซอร์ที่ชนิดติดข้อเท้านะครับ อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ที่เราไปตรวจจับสุขภาพสัตว์แล้วก็ตรวจ เรื่องของความพร้อมในการผสมพันธุ์ของโคนมด้วยนะครับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีจากอิสราเอลที่นำมาใช้ อีกอันนึงก็คือเทคโนโลยีของคนไทยก็คือ
อ่า
เป็น True Digital Cow ติดที่เป็น
อ๋อ
tag ที่หู อันนี้ของคนไทยของบริษัทCPF ได้ทำความร่วมมือกับอสคทางบริษัท
อ๋อ
True ก็เลยเอาตัวนี้มาให้เราทดลองใช้
ไอ้ตรงหูจะบ่งบอกอะไรครับลองครับ
ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เพื่อตรวจจับสุขภาพของโคนม ในลักษณะของ
อืม
โคนมในการเคี้ยวเอื้องในการกินอาหารตัวนี้มันจะคอยจับ
อืม
ว่า
อืม
วัวเนี่ยอยู่ในสภาพ ที่สมบูรณ์ไหมปกติไหมหรือถ้าผิดใช้มันถ้ามันผิดปกติเนี่ย
มันบอกเลยเนาะ
ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเก็บ ข้อมูลไว้แล้วมันก็จะรู้ว่าตัวนี้วัวมีอาการผิดปกติ
อ๋อ
นะครับขณะเดียวกันเซ็นเซอร์เนี้ย
ครับ
มันใช้จับการเคลื่อนไหวซึ่งเข้าไป
อ่าอ่า
สู่ระบบการจับสัตว์ หมายถึงว่าการ
อืมเป็นสัตว์
ตรวจความพร้อม ว่าวัวเป็นสัตว์พร้อมที่จะผสม
อืมครับ
เนื่องจากวัวจะให้นมได้ต้องผสมแล้วก็ติดท้องก่อนถึงจะมีนมเพราะถ้าไม่ท้องไม่มีนม
ครับ อ๋อ อ๋อ <laughs>
ฉะนั้นการที่วัวท้องว่างผสมไม่ติด
อ่า
ก็คือประสิทธิภาพก็แย่
ไอตัวนี้บอก
ต้นทุนก็
เรามันจะบอกเรา
ใช่ตัวนี้ก็จะบอกว่าพร้อมละที่จะผสมพันธุ์ได้
อ๋ออ๋อโอ้
ทางสัตวบาลก็จะนำ มาเชื้อพ่อพันธุ์ใส่เข้าไปครับเมื่อมันติดท้อง
ผสม ผสมเทียม อืม
ได้ลูกเราก็รีดนมเราก็ได้เงินเกษตรกรก็ได้เงินงั้นเรียกว่า
ครับ อ๋อ
ลดจำนวนวันท้องว่าง
อ๋ออ๋อ
โดยใช้เทคโนโลยีมาช่วย
ไม่ให้ท้องว่างละ
ใช่คือพร้อมที่จะต้องมีลูกอยู่ตลอดเวลา
<laughs> นี่เป็นวัว
หัวปีท้ายปี ถ้าเป็นคนเรียกหัวปีท้ายปีครับ
<laughs> วัวธุรกิจเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้ไอ้ตรงที่ท่านว่าไอ้ข้อเท้าที่ติดไว้เนี่ยนะตรงนั้นบ่งบอกอะไรครับเทคโนโลยีตัวนี้
เช่นเดียวกันครับเป็นเทคโนโลยีสองเราใช้สองอย่างเลยมีทั้งติดข้อเท้า
อ๋อ อืมอืมอืม อืมอืม
บางตัวก็ติดหูเพื่อที่จะดูว่าประสิทธิภาพของการใช้นี่จะเป็นการทดลองมาด้วยนะครับ
ได้ทั้งสองแบบ
ได้ทั้งสองแบบครับ
อ่าแล้วท่านบอกว่าฟาร์มประสิทธิภาพสูงเนี่ย
ครับ
มันจะสามารถดึงพวกไอ้สิ่งปฏิกูลออกไป
อ๋อใช่ท่านสังเกตไหมครับ
อ่า
มันจะมีตัว
ไหลได้
ลูกกลิ้งที่จะไล่ใช่ครับเดี๋ยวมันจะมีเป็นตัว
ตัวเนี้ยนะ
คล้ายๆเป็นคานไล่เนี่ยมูลโคนะครับไปที่หลังฟาร์มเลย
อ๋อ ลากไปเลย
แล้วก็ยังมีเครื่องแยก ตะกอนแยกกากใช่ครับใช่ครับ
นู่นไหมฮะนู่นใช่ตัวนู้นไหมฮะ นะที่มัน
เครื่องแยกตะกอนและกากก็ทำให้
อ่าอ่าอ่า
ส่วนที่เป็นตะกอนก็
ครับ
ไปทำให้แห้งตากเป็นปุ๋ยมูลโค
อืม
ส่วนที่เป็นน้ำเราเอาไปลดแปลงหญ้า
อ๋ออ่ะ
ทำให้หญ้าเราโหสมบูรณ์ทดลองฟาร์มแปลงหญ้าเรารอบๆเนี่ยสมบูรณ์ ด้วย
แสดงว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มันจะช่วยลดความสูญเสีย
มูลโค ถูกต้องเขาเรียกว่าเป็น zero waste
อ่า
ในฟาร์มเลย
แล้วก็เพิ่มผลผลิตให้เรา
นะครับ ต้องครับ
อืม
แม้แต่น้องๆก็ยังคิดเลยนะไอเศษอาหารต่างๆนะเขาไปทำอะไรไหมฮะ
อ่าอ่า ครับ
เขาไปทำกระถาง กระถางต้นไม้ครับ
อ๋อไปอัดเป็นกระถาง
เขาไปอัดเป็นกระถางเลยเพื่อที่จะเอาไว้ใช้แบบปลูกต้นกล้าต่างๆเพื่อที่จะเอา
โอ้
zero waste ในฟาร์มไม่ให้เกิดขึ้นเลยไม่ว่าจะเศษอาหาร
อืม ก็ <laughs>
มูลโคผสมอัดมาเป็น
เออ มันก็ย่อยเป็นกระถางย่อยได้เนาะ
น่าจะมีให้ดู ใช่ใช่เป็นกระถางให้ได้
อ๋อเป็นปุ๋ยไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งก็เรียกว่า zero waste ในการบริหารจัดการฟาร์ม
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
แต่เชื่อว่า จากนี้ไปเนี่ยมันก็จะต้องมีเทคโนโลยีอื่นๆเข้ามาอีกเยอะนะ
ใช่ครับ
อืมอืม
อันนี้เรามีเป้าหมายในการบริหารฟาร์มประสิทธิภาพสูงนี้ว่า
ครับ อ่า
ปริมาณน้ำนมโคที่รีดได้เนี่ย
ครับ
ตั้งเป้าหมายไว้ต้องได้อย่างน้อย20 กิโลกรัมต่อตัวต่อวัน
ครับ
นะครับ ซึ่งปกติค่าเฉลี่ยโคนมบ้านเรามันอยู่ประมาณแค่ 13-14 นะครับ
อ๋อ อ๋อ
นี่ตอนนี้เราเอาวัวเข้ามาแค่100ตัวแรกนะครับ ตอนนี้น้ำนมขึ้นไปเป็น16กว่าๆ
อืม
กิโลกรัมต่อตัวต่อวันนะครับ ซึ่งเราตั้งเป้าหมายไว้ได้20นะครับเพื่อที่ การบริหารจัดการให้ฟาร์มได้น้ำนมในปริมาณเฉลี่ยที่สูงขึ้นมันก็เท่ากับเรารายได้เกษตรกรได้รายได้เพิ่มขึ้น
อืม อืม
มันจะคุ้มค่ากับการบริหารจัดการฟาร์ม ผมเรียกว่าฟาร์มประสิทธิภาพสูงครับ
อืม อืมคือเรานำขนาดนำเทคโนโลยีขนาดนี้มาเนี่ย น้ำนมก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว
ถูกต้องครับ
โอ้
เพราะว่าทำไมน้ำนม
อ๋ออ่าอ่า
เพิ่มขึ้นเพราะว่า
อ่าอ่า
วัวอยู่อย่างสุขสบาย
อ่า
ด้วยนะครับ
อืมอืม
อาหารระบบอาหารการจัดการหญ้าอาหาร
ครับ
TMR ต่างๆก็ให้อย่างดีด้วย
อืมอืม
แล้วก็เรื่องของอย่างกรณีวันท้องว่างที่ว่าน้อย ก็จะช่วยทำให้มีผลผลิตได้ออกมาได้เร็วเกษตรกรก็จะมีกำไร
อืม อืม
นี่ก็จะเป็น ศูนย์เรียนรู้เทคโนโลยี ใน สิ่งที่เกษตรกรจับต้องได้การลงทุนไม่ได้มากมาย
อืม
นักนะครับ
อ่าเนาะ
เพราะว่าถ้าจะว่าเทคโนโลยีแบบโอ้โหจากเมืองนอกเลยแบบที่รีดนมอัตโนมัติวัวเดินเข้าไปเองไม่ต้องมีคนเลี้ยง
อ่าอ่า อ่าครับ ครับ
อันนั้นลงทุนมหาศาลยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่เราค่อยเป็นกันไปขนาดระบบรีดนมเราก็ถือว่าทันสมัยละ
<laughs> อ่า อ๋อนั่นเขานี่เขาไปรอคิวแล้วใช่ไหมน่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปดู กับ เป็นระบบ pipeline ซึ่งเป็น
<laughs>
สามารถที่จะ
เออ
ตรวจจับเรื่องของปริมาณองค์ประกอบน้ำนมโค เป็นระบบ real time ข้อมูลจะเข้าไปสู่คอมพิวเตอร์หลายตัวทำให้
อืม
เราสามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้บริหารจัดการฟาร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
อืม ครับ โอ้โอ้ วัวของฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กกินอิ่ม
นอนอุ่น
<laughs> ให้คุณภาพผลผลิตน้ำนม
ดี
<laughs> ปัจจุบันนี้นะครับ เด็กไทยและก็คนไทยหันมาดื่มนมกัน มากขึ้น แล้วก็สุขภาพก็แข็งแรง ร่างกายก็เติบโต เยาวชนของชาติเดี๋ยวนี้สูงมากเลย แล้วทาง ฟาร์ม โคนม ไทยเดนมาร์กเนี่ยก็ผลิต สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ ที่ตรงกับความต้องการของคนทุกกลุ่มขึ้นมา ทั้งนี้เพื่อให้รับกับตลาดแห่งความเป็นไป เนี่ยมีหลากหลายเลยครับ ที่อยู่ ในมือของผอ.นั่นคือ
อันนี้นมที่เราขายดีที่สุด
เอาเลยฮะ
นมไทยมารสธรรมชาติ
โอ
นี้ทั้งเด็กเยาวชนวัยทำงานดื่มได้หมด
้ อืม
ก็เป็นถือว่าเป็นที่อะไรนะนม General Milk ซึ่งตรงนี้เป็น ตลาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
รสดั้งเดิม
รสดั้งเดิมแล้วก็ไทยมาร์กก็มียอดขายสูงสุดในกลุ่มนี้นะครับซึ่ง
โอ้ ไม่เจือน้ำตาลไม่ใส่สี
ใช่คือถ้ากล่องนี้ไปเป็นรูปคำว่านมเรียก็เป็นนมเรียไปเลย
อ๋อ
แต่นี้ก็คือนมในเชิง commercial ที่เราใช้แบรนด์ไทยมาร์ก
อืมอืมอืมนะ
นะครับอันนี้ก็เป็นนมทั่วไปดื่มได้ทุกเพศทุกวัย
อ่า ครับนี่
เรื่องกลุ่มนี้
ถามรองนิดนึงว่าตัวเนี้ยนะคุณภาพของมันน้ำนมตัวเนี้ยนะเทียบเท่ากับฝรั่งหรือยังนมฝรั่ง
ครับเราประเทศไทยเรานะครับมีการพัฒนาเรื่องของน้ำนมโคมาโดยตลอดองค์ประกอบน้ำนมโคผมเชื่อว่าไม่แพ
อืมอืม้
ชาติใดในโลกนี้นะครับ
อืม
องค์ประกอบน้ำนมโคเพราะว่าเรามีมาตรฐาน การเลี้ยงมาตรฐานองค์ประกอบน้ำนมโคที่เรารับซื้อนะครับที่จะต้องมี total solid เท่าไหร่
อืมอืม
มีเรื่องเปอร์เซ็นต์ fat เท่าไหร่นะครับโปรตีนเท่าไหร่ต่างๆซึ่งตรงนี้ทำให้คุณภาพมาตรฐานเราถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับของประเทศไทยเรา
อืมอืมอืม ครับ แม้ว่าถ้ามันจะเกิด FTA เต็มรูปแบบขึ้นมาเมื่อไหร่ เราสู้ได้สบาย
ใช่ครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์เพียงแค่นี้ไม่เพียงพอตอบโจทย์ในการสู้
อ่า
เราต้องเสริมเพิ่ม เรื่องของผลิตภัณฑ์นมหลากหลาย เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่ม
อืม
เพื่อไม่ให้ปฏิเสธว่าอุ้ยฉันดื่มไม่ได้ฉันแก่แล้วอุ้ยฉันเด็กอยู่อย่างนี้เราต้องสร้างนมให้หลากหลายงั้นผมเชื่อว่า
อ่า ครับ อืม
ในอนาคต นมเนี่ย
ครับ
ถ้าเราทำหลากหลายแล้วเข้ากับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นทางเลือกแล้วเนี่ย การดื่มนมคนไทยก็จะมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมครับ อันนี้ครับ
ครับเอา
พอครับไอ้ตัวนี้
ทีละกลุ่มเลยอันนี้กลุ่มเด็ก
อ่า
อันนี้ก็เป็นนมคิดดีนะครับซึ่งเราก็จะผสมสารอาหาร
อ๋อ
ประมาณ 3-4 ตัวนะครับเพิ่มวิตามิน A B1 B2 B12 นะครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
ซึ่งตรงนี้ก็คือตัว DHA ลูทีนและ โคลีน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นนมคิดดีสำหรับกลุ่มเด็กนะครับ
อืม
อายุ 3-6 ขวบ
ก็พัฒนาการเจริญเติบโตสมอง
ถูกต้องสมอง
อะไร
ทุกอย่างนะครับอันนี้คือกลุ่มเด็ก
อืมอืม
กลุ่มขึ้นมาหน่อยเยาวชนวัยรุ่นตอนนี้กำลังฮิต
ครับตัวไหนฮะ วัยรุ่นนะ
นมชิวดี
ชิลดี
อันนี้เป็นนมโยเกิร์ตนะครับนมโยเกิร์ต
อืม
กลิ่นเสาวรส และพิเศษกว่านั้นก็คือว่าข้างในมีเนื้อบุก
อ๋อ
เพราะว่าเยาวชนชายชอบกินอะไรที่จะต้องมีอะไรแปลกๆเหมือนชาไข่มุก
อ่า
ดูแล้วก็เคี้ยวได้อันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรม
อ่า
ของไทยมาร์คเพียงรายเดียวในประเทศไทย
อ๋อไม่มีใครทำ
ที่ใช่ครับเพราะว่ากล่องนมชิ้นนี้ที่จะใส่ชิ้นเนื้อไว้ได้ต้องเป็นกล่องชิ้นพิเศษ
โอ้ อ๋อ
เราเลยทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองโจทย์วัยรุ่นเยาวชนแล้วก็แน่นอนเยาวชนวัยรุ่นต้อง
อืม
0% fat
อ่า
เพราะว่าคนวัยรุ่นก็อาจจะกลัวอ้วน
อ่า เนาะอ่าคน
ต่างๆครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่หาสิ่งนี้กันนะฮะ
ใช่ใช่ครับอันนี้นมชิวดีรสชาติอร่อยแล้วก็แก้ท้องว่างหิวก็กินแล้วเคี้ยวเป็นนั่นได้เลยอาหาร
อ่า อืม ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำตาลละ
ถูกต้องอันนี้กลุ่มเยาวชนแล้ว
ครับผม
ซึ่งในเยาวชนเองก็ยังสามารถนมใหม่ที่เราออกตลาดตอนนี้ก็คือ
อ่า
นมรสมะม่วงมหาชนก
โอ้
นะครับ ซึ่งเราใช้ ตัวผงมะม่วง จากพันธุ์มะม่วงมหาชนกนี่ก็คืออยู่ในเขตภาคเหนือนะครับ
อืมอืม
แต่ว่ามะม่วงตอนนี้ปลูกกันเยอะแล้วตัวนี้เราสั่งซื้อมาจากแถวกาฬสินธุ์นะครับ
อืม
แล้วก็เราเลือกมะม่วงมหาชนกว่าเป็นพันธุ์พระราชทานนาม
อ๋อ
ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเลยเรียกมะม่วงมหาชนกโอ้อันนี้อร่อยนะครับ
อ่าตัวนี้ก็ไม่มีใครทำ
ใช่ครับเป็น snack เรียกว่าอะไรเป็น snack drink ได้เลยก็คือเราดื่มไปแล้วก็ใส่
อืม
snack ใส่ปาท่องโก๋ใส่ขนมปังจิ้มกินก็อร่อยนะครับ
อืมอืม อ่า อ่า
รวมทั้งนี้ด้วยเผือกหอม
อ่า
นี่ผมก็ลองดูแล้วนะครับเอามาใส่
อ่า
ในถ้วยแล้วก็ขนมปังใส่กินโอ้โหอร่อยอร่อยครับไปเป็น
อืม อ่า
snack drink ได้ด้วยส่วนหนึ่งอันนี้ก็ตอบโจทย์ทั้งเด็กและเยาวชนได้นะครับในกลุ่มที่เราออกตัวผลิตภัณฑ์ใหม่
เออ อ่าอ่า ครับไม่มีใครทำ
อันนี้มาผู้ใหญ่ละเอาละพอเริ่มแก่ตัวบางคนก็
ครับ อ่า
แก่ตัวแล้วก็กลัวเรื่องอะไรไขมันใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีนม low fat
อืม
สำหรับผู้ใหญ่
อ
นะครับที่กลัวอ้วนนะครับแต่ในการก็
ืม
มีคนสูงอายุที่ไม่ได้กินนมมานานก็กลัวท้องจะเสีย
อืมอืม อ่า
ร่างกายไม่เอนไซม์ย่อยน้ำตาลอย่างนี้เราก็ออกนม lactose free ขึ้นมา
อ่า
เพื่อตอบสนองกับโจทย์คนที่แพ้นมหรือคนที่สูงอายุ
อ่า
ที่ไม่ได้ดื่มนมมานาน
ท้องไม่เสีย
ท้องไม่เสียเพราะว่ามัน lactose free ไม่มีน้ำตาลแลคโตส เพราะว่าที่ท้องเสียเพราะว่าร่างกายเราไม่มีเอนไซม์ย่อยก็ท้องเสียนะครับ
แล้วไอ้คำว่า low fat ลองอธิบายสิครับว่า
Low fat ก็คือเราเอาไขมันออกให้เหลือมันน้อยที่สุด
อืม
ประมาณไม่เกิน
อ๋ออ๋ออ๋อ
0.5 ปกติ fat ทั่วไปจะประมาณกล่องหนึ่งก็ ตก 3-4% อย่างเงี้ยอันนี้จะน้อย
อืม
low fat นะครับไขมันต่ำ
เนาะ อ่า อ่าอ่า
ครับ ไขมันต่ำแต่ถ้าอันนี้ไขมันศูนย์
ก็ ครับ โอ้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 
อันนี้ไขมันศูนย์หรือคือไม่มีไขมันเลยเอาไขมั้นออก
โอ ครับ
นะครับ
นี่คือความหลากหลายนะครับที่
ใช่ครับหลักขายเพื่ออะไรเพื่อ
มา
ทุกโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
สามารถดื่มนมได้ไม่ว่าจะเด็กเล็กเด็กโต
อ่า
เยาวชนคนสูงอายุดื่มนมได้ ทุกวัยนะครับ
อืม
แล้วก็เมื่อการดื่มนมมากขึ้น
ครับ
อาชีพเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมก็สามารถที่ขยายตัวมากขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเรื่อง FTA ต่างถ้าเกษตรกรเราเข้มแข็งผลิตนมมีคุณภาพ ผู้ประกอบการหรือว่าผู้บริโภคหันมาดื่มนมที่หลากหลายมากขึ้นการบริโภคตัวเติบโตมากขึ้นมันก็ส่งผลต่ออาชีพ
อืม ครับ อ่า
การเลี้ยงโคนมซึ่งเป็นอาชีพพระราชทาน
ครับ
ให้สามารถอยู่คู่กับคนไทยได้ครับ
สุดท้ายอยากจะให้ ผอ.ทำความเข้าใจกับเกษตรกรนะครับ เรื่องของการที่จะทำฟาร์มประสิทธิภาพสูงนี่พัฒนาจากเนี่ยให้มันขึ้นมาอีกนิดอีกนิดนะ ลองเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรในของเราสิครับ
ครับการที่เราจัดตั้งฟาร์มโคนมประสิทธิภาพสูงหรือไทยเดนมาร์ก Smart Dairy Farm วัตถุประสงค์หลักๆเองก็คือว่าจะเป็นฟาร์มทดลองเชิงธุรกิจ ซึ่งเราสามารถที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการฟาร์ม แล้วก็จะเป็นต้นแบบให้เกษตรกรได้เรียนรู้แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในฟาร์มของตัวเอง ซึ่งจะเป็นฟาร์มขนาด100แม่รีดซึ่งก็เป็นฟาร์มที่สามารถให้ผลผลิตแล้วก็ทำให้มีสร้างรายได้กับเกษตรกรเพราะว่าการที่เลี้ยงโคนมโดยใช้เทคโนโลยีมาเลี้ยงก็จะช่วยการ ประหยัดต้นทุนในเรื่องของความประสิทธิภาพจะสูงปริมาณน้ำนมโคก็จะเยอะขึ้น
ครับ
ขณะเดียวกันฟาร์มนี้เองเราไม่ได้หวังก็ที่จะให้เกษตรกรได้ดูเดียวผู้บริโภคนักท่องเที่ยว
อืม
ก็สามารถเข้ามาชมได้ สิ่งที่ผู้บริโภคนักท่องเที่ยวจะได้รับก็คือเขาจะได้รู้ว่าน้ำนมกว่ามาแต่ละหยดเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย
ครับ
ที่เกษตรกรได้เลี้ยงมาแล้วยิ่งได้เห็น ฟาร์มโคนมที่เป็นรูปแบบของเทคโนโลยีมาใช้เนี่ย
อืม
ทำให้นมอาจจะน่าบริโภคน่าดื่มมากขึ้นความรู้สึกของผู้บริโภคก็จะดีขึ้นต่อโคนมไทยเราว่าเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้ในการเลี้ยงโคนม
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกัน เมื่อเรามาทำแหล่งท่องเที่ยวฟาร์มแล้วเราก็ต้องมีผลิตภัณฑ์เอาไว้จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนอกจากผลิตภัณฑ์นมที่เห็นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเกิดขึ้นในฟาร์มนี้คือการบริหารจัดการมูลโค ที่เราใช้เครื่องอัตโนมัติในการไล่มูลโคเข้าไปรวมในถังแล้วมีเครื่องแยกกากและตะกอน
อืม ครับ
แยกน้ำออก แล้วก็น้ำไปใช้
อืม
ในการที่จะปลูกแปลงหญ้าพืชอาหารสัตว์ให้เจริญเติบโตขณะเดียวกันตัวกากตัวมูลโคนั้น เมื่อเป็นตะกอนแล้วเราก็จะไปตากแห้งก็จะทำเป็นปุ๋ยมูลโค แล้วก็เราอาจจะ packaging เพื่อให้กับ ผู้นักท่องเที่ยว
อ่า
ซื้อไปปลูกต้นไม้อะไรก็ได้
อืม
ขณะเดียวกันของเสียในฟาร์มเนี่ย เขาก็ไม่ให้เหลือนะครับ
อ่า
Zero Waste Farm ก็คือ
ครับ
เศษหญ้าเศษอะไรอาหารสัตว์เนี่ยที่เหลือในบริเวณคอกเนี่ย เขาก็จับมารวมกับมูลโคอะไรบ้างที่ตกเนี่ยแล้วเขาก็มาอัดขึ้นรูปนะครับ
อืม
ทำเป็นกระถาง ปลูกต้นไม้นี่แหละ
อืม
ซึ่งก็ไปปลูกต้นไม้ลักษณะต้นกล้าอะไรที่เราอยู่ได้ประมาณสักเดือนหรือ2 อาทิตย์มันก็จะสลายไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมี ตัวผลิตภัณฑ์ตัวกระถางเนี่ยไว้ให้นักเที่ยวมาเยี่ยมชมด้วยอาจจะ
ครับ
ซื้อกลับบ้านไปด้วยก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
เอาไปใช้ปลูกต้นไม้ไปเป็นปุ๋ยก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะเอาเข้ามาให้ดูนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าหน้าตามเป็นไง
อืม ครับ อ่า
นี่คือสิ่งที่นักเที่ยวก็มาเที่ยวชมฟาร์มไปได้ความรู้
ซึ่ง อ่า ครับ
ก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วย
ฟาร์มประสิทธิภาพสูงเนี่ยถ้าเกษตรกรนำไปทำแล้วเนี่ยมันจะส่งผลต่อราคาน้ำนมดิบด้วยใช่ไหมครับมันถ้า
อย่างน้อยไม่
จะคุณภาพน้ำนม
ส่งผลต่อคุณภาพทำให้เนื่องจากราคาน้ำนมในบ้านเราเนี่ย เรามีเรื่องของการบวกลบคุณภาพ เรามีเกณฑ์ราคารับซื้อหน้าโรงงานอยู่ว่า 19 บาทแล้วก็บวกหรือลบคุณภาพ
อืม อืม
คุณทำเปอร์เซ็นต์ไขมันสูงเปอร์เซ็นต์โปรตีนสูง
ครับ
คุณก็ได้ราคาบวกขึ้นไป
อ่า
บวกได้สูงสุดถึง2 บาทแต่ถ้าคุณทำไม่ดีเราก็มีการหักราคาด้วยฉะนั้น
อ๋อ
สิ่งที่เกษตรกรได้คือว่าเขาจะได้ราคาบวกเพิ่มขึ้นก็เป็นแรงจูงใจทำให้
อืม
เขาอยากจะเลี้ยงโคนมให้มีคุณภาพและองค์ประกอบน้ำนมโคที่สูง
อืม
ราคาน้ำนมก็จะได้เยอะขึ้นปริมาณนมที่ได้รีดต่อตัวถ้ามากด้วย
อืม
รายได้เขาจะมากด้วยต่อตัวต่อวัน
ครับ
ตามมา
ทีนี้วัวนมในประเทศไทยประมาณการว่า กี่หมื่นตัวครับวัวนม
เพราะปัจจุบันเหรอครับ
ครับ ประมาณ
ปัจจุบันโคในบ้านเรา กว่า500,000 ตัว
โอ้500,000เลยนะ
เยอะเยอะครับเยอะ
ทั้งประเทศเนี่ยนะฮะ
ทั้งประเทศวัวนมนะครับ
โอ
400,000 500,000 ตัว
้ แล้วได้น้ำนมดิบปีละประมาณ
ซึ่ง ปัจจุบันนี้ประมาณ 3,500 ตันต่อวัน
โอ
อ้สค.เราเป็น ผู้ประกอบการที่รับซื้อน้ำนมมากที่สุดในประเทศตกเฉลี่ยก็700 ตันต่อวันก็เกือบ
โอ้
20% ของน้ำนมทั้งหมด
ครับ
โดยเรามีโรงงานทั้งหมดอยู่5โรงงานที่เรารับซื้อน้ำนมจากเกษตรกรครับ
อืม อืมส่งผลให้มีเงินหมุนเวียนจากน้ำนมวัวเนี่ยนะปีหนึ่งในประเทศไทยเท่าไหร่ครับประมาณ
อ๋อกดเครื่องเลขทันไหมครับ <laughs> เดี๋ยว
<laughs> ได้ฮะได้
ต้องถามผม ประมาณเท่าไหร่ใช่ไหม
<laughs> ให้เงินหมุนเวียนนะเงินหมุนเวียน
กดหมุนเวียนก็ 3,500 ตันนะครับคูณ365
อืมอืม
วัน แล้วก็คูณตันละประมาณอันนี้เมื่อกี้10 20ก็ประมาณเกือบตันละ 20,000
ครับ
25,000 25,000 ล้าน
ต่อปี
ต่อปี
โดยประมาณ
น้ำนมดิบ
อืม
ที่ผู้ประกอบการ
อ่า
ในประเทศไทย รับซื้อจากเกษตรกรเนี่ยกว่า 25,000 อันนี้เฉพาะตัวน้ำนมโคครับ
ยังไม่ ครับ นมดิบ ยังไม่พูดถึงการนำไปแปรรูปนู่นนี่นะอ๋ออีกเยอะเลย
ใช่เจ้าว่ามูลค่ามันเพิ่มมหาศาลอยู่แล้วเพิ่มมาอีก
อืม
3-4 เท่าตัวเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ แล้วทำให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเนี่ยกี่ครัวเรือนฮะปัจจุบันนี้โดยประมาณ
ประมาณ 18,000 ราย
อืม
ฟาร์ม 18,000 ฟาร์ม
ครับ
อสค.เองเราดูแลประมาณ 4,500 ฟาร์ม
อ๋อ แต่ดูแล้วเรื่องของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเนี่ย เขาไม่ค่อยได้ผลกระทบนะ จาก ภาวะเศรษฐกิจอะไรต่างๆอย่างพวกพืชอื่นๆเกษตรกรข้าวอ้อยมันยางปาล์มมัน พวกนี้มันจะกระทบแต่เรื่องวัวเนี่ยรัฐประกันให้เขาใช่ไหมครับมันถึงไม่กระทบ
ใช่เพราะว่า จะเป็นอาชีพบริษัทอาชีพเดียวที่ราคารับซื้อไม่เป็นราคาประกันในตัวเลยเพราะว่า
อ๋อ
เรามีพรบโคนมและผลิตภัณฑ์นมหรือมิลบอร์ดกำหนดราคารับซื้อ
อืมอืม อืม
หน้าโรงงาน ว่าราคาเท่านี้นะแล้วก็บวกลบคุณภาพเท่าไหร่
อืม
ฉะนั้นเราก็ กึ่งว่าโรงงานเองก็ให้ความร่วมมือในการซื้อตามมาตรฐานราคาชนิดนี้ จะถามว่าราคาชนิดราคาที่กำหนดเนี่ย
อืม
จะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงสถิติจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรทุกๆปีเนี่ยจะมีการสำรวจทุกครึ่งปี
ครับ
เพื่อให้รู้ว่าเกษตรกรต้นทุนขนาดนี้ ราคาขนาดนี้อยู่ได้ไหม
อืม อืมอืมอืม
คือถ้าไม่อยู่ไม่ได้คณะกรรมการโคนมก็จะมีการปรับราคาน้ำนมโค
อ๋อ
ในอดีตเนี่ยตลอดกว่า 30-40 ปีในการปรับราคาในอดีตมีการปรับบ่อยมาก
ครับ
มาหยุดการปรับราคาเมื่อปี 2557 นะครับช่วงปี 50-57 เนี่ยปรับเกือบ8 ครั้งอะ แต่ปรับทุกปีเลย
อืม
แต่พอปี 57 มาต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนี่ก็ 64 แล้วก็เกือบ 7 ปีแล้ว ไม่มีการปรับราคาน้ำนมโคเลยเพราะว่า
อ๋อ
เนื่องจากล่าสุดที่เราใช้ประกาศราคาน้ำนมโคคือการบวกลบคุณภาพมากกว่าเดิม ในอดีตเนี่ยบวกลบแค่บาทเดียวอันนี้บวกลบ2 บาทเราก็เผื่อไว้ว่า เชิงในการราคาน้ำนมโคที่ขึ้นควรมาจากคุณภาพมากกว่า งั้นเกษตรกรอยากได้ราคาที่มากก็ต้อง
อืม
เลี้ยงโคให้ดีมีคุณภาพก็จะได้ราคาน้ำนมโคสูงผลตอบแทนก็จะสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แต่รัฐประกันไว้ที่19
19 บาท
เนาะ
ถูกต้องครับ
ทั้งประเทศ19 บาทเนาะ
ใช่ครับ
อืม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  อาชีพเกษตรกรที่มั่นคงและไม่ผันแปร
โคนมเท่านั้นครับยั่งยืน
<laughs>
ก็คือเอาเศษหญ้าเศษอะไรต่างๆในฟาร์ม กับมูลโคต่างๆมาอัดแท่งก็ขึ้นรูปเป็นรูปกระถาง
อืมอืม
ก็ไปปลูก ต้นกล้าได้
อืมอืมอืมอันนี้ก็เป็นปุ๋ยได้
เพราะต้นกล้ามันไม่ได้ปลูกนานใช่ไหมครับพอได้ระยะหนึ่งก็เป็นปุ๋ยไปเลย
ครับ อืม
อัดใส่กระถางต้นไม้อีกทีใช้อีกทีใช่
<laughs> ไม่ ไม่สูญเสีย <laughs> เผลอๆผมว่าถ้ามีมูลมันขี้มันเนี่ยปนด้วยก็ได้นะ
ครับ ใช่ใช่
เออเป็นกระถางที่
หรือไม่ก็ใส่กระถางจริงก็ใส่ดินหน่อยปุ๊บก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมันเป็นระบบสำรองนั่นเป็นในตัวเลยครับ
อ่า อ่า นี่ <laughs> นี่คือสิ่งที่ ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะครับ
ครับ Zero Waste Farm
กำลังทำอยู่
ไม่มีที่ไหนอากาศดีเท่าที่นี่
มวกเหล็กสระบุรี
มวกเหล็กสระบุรี
มีวัว
มีนม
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 อยู่ดีกินดี
อยู่ดีกินดี และที่นี่คือมวก
เหล็กสระบุรี
ขอฟังคำขวัญของมวกเหล็กหน่อยนะคะ
เนื้อนุ่มนมดีกะรีดัง
การเลี้ยงโคนมมวกเหล็กสระบุรี
มีแต่พัฒนา
มีแต่พัฒนาพัฒนาพัฒ
พัฒนาขึ้นไป
มาแล้วจะติดใจต้อง
มามวกเหล็กสระบุร
มามวกเหล็กสระบุรี
ี
พวกเราโอเคไหม
Yes yes yes
โป๊ะเชะ
โดนใจ
โดนใจ
โป๊ะเชะโป๊ะเชะ
โดนใจโดนใจ
โดนใจโดนใจ
<laughs> อ้าวนมนมนมมาทำปากกลมกลมแล้วเราก็ดูดนมดีไม่มีบูดอ่ะนมดีไม่มีบูดขอเชิญท่านมาดูดนมมวกเหล็กสระบุรี นมนมนมมาทำปากกลมกลมแล้วเราก็ดูดนมดีรับรองไม่มีบูด นมดีรับรองไม่มีบูดขอเชิญท่านมาดูดนมมวกเหล็กสระบุรีโป๊ะพัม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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ